การที่คนบ่นว่าของแพงเนี่ยในตัวมันเองคำว่าแพงมันคือการเปรียบเทียบอยู่แล้วระหว่างราคาของกับกำลังซื้อของเราเหตุผลแน่นอนที่คนบ่นก็คือว่าราคาสินค้าต่างๆโดยเฉพาะสินค้าที่เป็นเรียกว่าสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันเลยนะคะโดยเฉพาะหมูอาหารเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาก
ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นแผงขายหมูรายย่อยเนี่ยก็ทยอยที่จะปิดตัวลงร้านผัดกะเพราร้านหมูปิ้งร้านอะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่ามีการปรับราคาขึ้นทั้งหมด
ก็ต้องบอกว่าแพงทุกอย่างนะข้าวของต่างๆเนี่ยที่มันขึ้นราคาโดยที่อาจจะไม่มีเหตุผลหรือแม้กระทั่งค่าไฟที่ขึ้นราคาขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็แพงโดยที่ผู้บริโภคเองไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมจัดการอะไรเลยก็เรียกว่าเป็นคนรับภาระสุดท้าย
น้ำมันแพงขึ้นเติม100วิ่งไม่ถึงวัน ก็หมดแล้วครับ
หมูแพงด้วยไก่ก็แพงขึ้นด้วย
ของอ่ะแพงแต่ค่าครองชีพของประชาชนนะถูก
นับวันมันจะยิ่งแย่ลงทุกวันทุกวันนะครับ
ก็แก้ไขได้ก็ดีค่ะ เพราะทุกอย่างรู้สึกมันแพงไปหมดเลย
ปัจจัยที่นำมาซึ่งของแพงอ่ะคิดว่ามันก็มีทั้งปัจจัยในประเทศกับปัจจัยนอกประเทศที่คนพูดกันว่ามันก็แพงทั้งโลกนั่นแหละโอเคมันก็มีส่วนจริงเพราะว่าของบางอย่างที่เราก็ใช้เยอะนะคะเราจำเป็นต้องใช้อย่างเช่นราคาน้ำมันอย่างเงี้ยมันคือเรื่องของเชื้อเพลิงในการผลิตเรื่องการขนส่งเนี่ยมันต้นทุนมันสูงขึ้นมากส่วนตัวรู้สึกว่าคิดว่าประเทศในตะวันออกกลางเนี่ยเขาอาจจะเริ่มรู้แล้วล่ะว่าน้ำมันอ่ะมันจะหมดยุคแล้วเพราะว่าเราพูดคือนี่คือ climate change อ่ะมันยุคที่ทุกคนก็มุ่งหน้าสู่ net zero อย่างบางประเทศเขาก็ประกาศแล้วล่ะ vision เขาคือว่าก็จะต้องออกจากน้ำมันคล้ายๆกับตอนนี้มันเหมือนช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว <laughs> ที่เขาจะได้กอบโกยอ่ะประมาณนั้นอ่ะมันนอกจากน้ำมันแล้วเนี่ยหลายคนพูดกันถึงเรื่องของหมูนะคะซึ่งโอเคก็เห็นด้วยว่าราคาหมูที่มันถีบตัวขึ้นแบบเยอะมากๆเนี่ยส่วนหนึ่งมันคือปัญหาที่เรียกว่าต้องบอกว่าเป็นความผิดของรัฐบาลด้วยนะคะที่เรื่องของการไม่จัดการโรค ASF อย่างทันท่วงทีแล้วก็ชัดเจนทำให้ปริมาณหมูในตลาดมันหายไป 20-30% มันก็เลยส่งผลให้ราคามันดีดเยอะมากเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามปัจจัยอื่นอย่างเช่นเรื่องของอาหารหมูมันก็แพงขึ้นมานานแล้ว
อันนี้เป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นทั่วโลกแต่ก็ไม่ได้สูงจนทำให้ราคาต้องกระโดดขนาดนี้คือต้นทุนการผลิตเนี่ยเป็นเรื่องที่เกษตรกรเจ็บปวดอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจนทำให้ราคาขายสูงผิดปกติ ก็มาจากการที่ supply หายไปจากตลาดซึ่งเกิดได้2สาเหตุก็คือโรคระบาดกับการกักตุนสินค้านะครับเขาก็ยังไม่ยอมเปิดเผยเลยว่าที่ผ่านมานั้นน่ะทำลายหมูเพราะโรคเพิร์สไปเท่าไหร่
ผู้บริโภคก็ไม่รู้เลยนะว่าตอนที่หมูยังเป็นเนี่ยหมูที่เลี้ยงโตเต็มที่แล้วเนี่ยสมมุติหมูราคา120 บาทเนี่ยพอเป็นเนื้อหมู240 บาททำไมต้องเป็น240 บาททำไมราคามันต้องเป็น2เท่าเพราะอะไรหรือ กรณีรถไฟฟ้าเนี่ยขณะนี้เราจ่ายอยู่ 42 บาทหมดสัญญาสัมปทานเราก็ควรจะจ่ายถูกกว่า 42 บาท แต่รัฐบาลกำลังจะทำให้เราจ่าย 65 บาท เราก็คิดว่าเนี่ยเป็นภาระที่เกิดขึ้นกับผู้บริโภค
สินค้าอะไรก็ตามที่ขึ้นราคาเพราะมันเป็น cost push นะเขารู้สึกมีความจำเป็นต้องขึ้นเพราะว่าต้นทุนน่ะมันเพิ่มมากจนระดับที่บางคนอาจจะพ่อค้าแม่ค้าจะรู้สึกว่าโหเอาแค่เท่าทุนก็ยังยากเลยคือถ้าเขาไม่ขึ้นราคาเนี่ยขาดทุนแน่นอนเนี่ยโอกาสในการลงมันน้อยอยู่แล้ว
ประเทศไทยเนี่ย ไม่เคยมีกลไกอัตโนมัติในการขึ้นรายได้ของคนเลย แต่ขณะที่รายจ่ายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ส่วนเนี้ยมันควรจะทำให้เกิดกลไกอัตโนมัตินะ เมื่อไหร่ที่ดัชนีชี้วัดผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง เราคิดว่ารายได้ของคนควรจะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเราคิดว่าอันเนี้ยก็คือส่วนที่มันควรจะคิดให้มันเป็นธรรมกับค่าใช้จ่ายเอาอย่างเช่นเพื่อนบ้านเรามาเลเซียเนี่ยเขาคิดเลยนะว่าค่ารถค่าบริการขนส่งมวลชนของคนเนี่ยต้องไม่เกิน 10% สมมุติเรามีค่ารถไฟฟ้า 65 บาทวัน 130 เกือบ 40% ของรายได้ขั้นต่ำแล้วคุณยังมีไหนอาหารถูกไหมค่าเช่าบ้านขนมลูกไปโรงเรียนสตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนคนในครอบครัวอีกมันเป็นไปไม่ได้อะ
แย่มากเลยพี่ เพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันทุกวันอะจากประมาณ 45 ขึ้นมาเป็นเดี๋ยวนี้ 65 จะ 70ไปแล้วอะ
ค้าขายมันไม่ค่อยเหลืออะไรครับ มันไปกับไอ้ราคาของหมดครับ
โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะมันก็เห็นเห็นกันอยู่ ก็อธิบายไม่ถูกเราก็แค่ทำใจต้องสู้อยู่กับมันให้มันได้ไง
คือหมูเนี่ยเป็นโปรตีนหลักของคนไทย เรากินเยอะกว่าไก่กับปลามากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าโปรตีนหลักตัวนี้ประชาชนเข้าไม่ถึง ในขณะเดียวกันพอจะชิฟไปหาโปรตีนตัวอื่น ไข่ก็ขึ้นราคาด้วย ปลาก็ขึ้นราคา กุ้งก็ขึ้นราคา ผู้นำกลับพูดว่าคนไทยมีทางเลือกได้ ถ้าคุณกินอันนี้ไม่ได้ คุณก็ไปเลือกอันนี้ได้ ทั้งที่แท้จริงเราพอเราไปเดินสัมผัสกับชีวิตคนประชาชนแล้วครับ ประชาชนไม่มีทางเลือกนะครับ แค่เลือกว่าจะกินหรือไม่กินเท่านั้นเอง
คือพูดแบบนั้นมันง่ายนะไม่ต้องเป็นผู้นำก็พูดได้พี่ก็พูดได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องบอกว่าผู้บริโภคมันไม่ได้มีทางเลือกมากขนาดนั้นอย่างสมมติว่าไม่มีมะนาวให้ไปกินมะม่วงนะเหมือนกันนะพี่คิดว่า logic เดียวกันเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น บ้านเรายังไม่มีอยู่เลยถูกไหมแล้วจะให้เราไปปลูกมะม่วงมะนาวอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้มันควรจะไปตั้งคำถามว่าไอ้ที่มันแพงเนี่ย มันเป็นเหตุเป็นผลไหมมันแพงเพราะอะไร
ถ้าเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆรัฐเนี่ยทำอะไรได้ค่อนข้างจำกัดในสถานการณ์แบบนี้ถ้าจะเอาเฉพาะหน้าเลยเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่ของแพงขึ้นมากหลายส่วนมันก็เป็นเรื่องปัจจัยภายนอกที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานั้นประเด็นก็คือว่าไม่ได้จะโทษรัฐบาลว่าคือมันคงไม่ถูกต้องอะถ้าเราจะบอกที่ของแพงเนี่ยมันเป็นเพราะรัฐบาลมันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ประเด็นคือว่าของแพงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าคุณเห็นแล้วล่ะว่าน้ำมันเนี่ยยังไงทิศทางแนวโน้มมันก็แพงไปอย่างนี้แหละรัฐบาลต้องเริ่มคิดได้แล้วว่าเพื่อลดต้นทุนต่างๆเหล่านี้เราจะมีมาตรการหรือเราจะวางนโยบายเชิงโครงสร้างยังไงได้บ้าง
เอาง่ายๆถ้าทุกครัวเรือนเนี่ยเลี้ยงไข่ทั้งสองตัวเนี่ย อย่าเพิ่งฆ่ามันก่อนนะ ให้มันโตให้มันไข่ก่อนนะ เนี่ยค่อยๆดูแลตัวเองเนี่ยมันจะใช้จ่ายน้อยลง
คนรวยก็ไปเสียเงินเอา นะคนรายได้น้อยก็ใช้เส้นทางข้างล่างเอามันจะได้ไม่แออัดไม่ซึ่งกันและกันนั้นผมคิดอย่างนี้นะ
หนูยังเรียนอยู่ คือเหมือนแม่ก็ให้เงินเท่าเดิม แต่เวลาของแพงขึ้นเงี้ย เวลาเราซื้อเราก็ต้องแบบอาจจะต้องซื้อน้อยลงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเราต้องรับสภาพอะครับว่าเขาจะซื้อน้อยลงเราก็ต้องรับสภาพแต่ว่าถ้าจะให้เราขายลดราคามันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีมันคนก็ไม่ค่อยนั่งรถนั่งอะไร มีแต่แบบ save ตัวเองอะเนาะช่วงนี้นะ
พวกผมวิ่งรถ3 ชั่วโมงยังไม่ได้ก๋วยเตี๋ยว พอชามเลยครับ
ตอนนี้ต้องตั้งสมมติฐานว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยโครงสร้างเหมือนเดิมเป๊ะถูกไหมก็เพราะว่าไม่มีการปรับโครงสร้างอะไรใดๆเลยเอาง่ายๆเอาดูท่องเที่ยวก่อนท่องเที่ยวเคยมีนักท่องเที่ยว40ล้านใช่ไหมตั้งแต่เปิดประเทศมา 2-3 เดือนเนี่ยประมาณ 4-5 แสนขาดไปอีกประมาณ 39.5 ล้านคน พวกนี้เมื่อไหร่เขาจะกลับมา <laughs> มันจะสามารถอยู่ดีๆกลับมาโป้งเดียวในภายในปลายปีนี้เรามี40ล้านมันคงไม่ใช่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นประเด็นคือก็ดูองค์ประกอบของเศรษฐกิจเราก็ได้เพราะฉะนั้นส่วนตัวไม่ได้เชื่อว่าปีนี้เศรษฐกิจจะดีแบบคำว่าดีคือคำว่าดีคือโอเคมันคงดีกว่าปีที่แล้วแหละนะคะแต่ว่าเพราะมันอยู่ในช่วงการฟื้นตัวจากโควิดแต่ว่ามันก็จะยังซึมๆอะค่ะคิดว่ามันยังไม่ได้กลับไประดับก่อนโควิดอะมันก็อาจจะต้องรอไปถึงไม่รู้ว่าปลายปีหน้าจะได้หรือเปล่าอย่างตอนนี้คนที่สายป่านสั้นคือใครก็คือ SME ทั้งหลายเขาก็เริ่มล้มหายตายจากกันไปแล้วมันก็เขาไม่กลับมาทำธุรกิจแบบเดิมแล้วอย่างเช่นเอาฟาร์มหมูก็ได้คือใครจะคิดว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรอีกปีนึงทุกคนที่เคยทำฟาร์มหมูจะกลับมาเลี้ยงหมูใหม่ไม่น่าใช่อะหลายคนเขาก็จะแบบไม่เอาแล้วเขาจะไม่เลี้ยงแล้วเขาไม่มีสายป่านพอแล้วแล้วหนี้เขาก็ท่วมแล้วก็ต้องไปจัดการหนี้เขาก่อนทีนี้โดยสภาพอะค่ะเศรษฐกิจไทยที่ถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยซึ่งตอนนี้ก็มองว่ารัฐบาลก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยที่เป็นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยโครงสร้างใหม่ที่จะเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นที่เราจะเริ่มเห็นเนี่ยคืออะไรหนึ่งก็คือแน่นอนมีการกระจุกตัวมากขึ้นมากของอำนาจทางเศรษฐกิจนะคะก็คือว่าพวกที่เขาสายป่านยาวก็คือรายใหญ่ทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะมีการเรียกว่าอำนาจเหนือตลาดหรือว่ามี market share ส่วนแบ่งตลาดเขาจะสูงขึ้นแล้วจริงๆปัญหาของการกระจุกตัวในตลาดนะคะหลายตลาดเนี่ยมันก็ส่งผลต่อปัญหาของแพงเหมือนกันก็ตามทฤษฎีเศรษฐศาสตร์เลยยิ่งมีผู้เล่นน้อยรายเนี่ย ก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่เขาจะสามารถหัวราคากันดังนั้นทำไมนะเศรษฐศาสตร์ไม่ว่าค่ายไหนเนี่ยจะต้องพูดว่า หน้าที่หนึ่งของรัฐน่ะคือส่งเสริมการแข่งขันเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือในการการันตีว่าผู้เล่นต่างๆเนี่ยเขาจะแข่งกันให้บริการแล้วราคาที่มันเกิดขึ้นในตลาดมันจะเป็นราคาแบบสมดุลน่ะที่มันเรียกว่าสะท้อน เรียกว่าความต้องการของผู้ผลิตผู้บริโภคจริงๆไม่ใช่เป็นราคาที่ราคาสูงแบบปลอมๆที่มาจากการใช้อำนาจผูกขาดอะไรเงี้ย
ก็อาจจะเรียกว่าเศรษฐกิจมันก็อาจจะถดถอยนะเมื่อคนบริโภคได้น้อยลงเนี่ย คนก็จะลำบากมากขึ้นปัญหาหนี้สินครัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมากสูงขึ้นนะ
คือวิกฤตมันก็อยู่ตรงหน้าเราครับกระทบท้องเรากระทบลูกเรากระทบคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหมครับแต่ว่าเราก็ต้องรับรู้ว่านี่คือวิกฤตที่ วันหนึ่งก็ต้องผ่านไปเพราะฉะนั้นถ้าเราผ่านไปได้เนี่ยเราก็จะแข็งแรงขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เห็นใจหลายๆคนที่ผ่านไม่ได้นะครับหลายคนฆ่าตัวตายหลายคนต้องหย่าร้างกันลูกบางคนต้องออกจากพ่อแม่นะครับไปอยู่กับ คุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดเพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องทำงานภายใต้เงื่อนไขของโควิดเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวรอดได้ยังไงนอกจากสติแล้วเนี่ยผมคิดว่าการ support กันเองนะครับของภาคประชาชนเนาะไม่ว่าจะเป็นการหยิบยื่นน้ำจิตน้ำใจนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือดูแลกันใครที่มีกำลังมากก็ช่วยคนที่มีกำลังน้อยก่อนนะครับแล้วก็ไม่เพิ่มการเอารัดเอาเปรียบคือในวิกฤตทุกครั้งครับจะมีคนรวยขึ้นไม่ว่าจะเป็นโควิดคุณก็มีคนขายหน้ากากขายถุงมือยางที่รวยขึ้นวิกฤตหมูมีคนรวยขึ้นแน่นอน นะครับวิกฤตทุกอย่างครับมันจะมีคนหาผลประโยชน์ได้เพราะฉะนั้นถ้าประชาชนคนไทยส่วนใหญ่ตัดสินใจว่าเราจะไม่หาผลประโยชน์ในความทุกข์ยาก ของกันและกันผมคิดว่าเราก็ยังพอจะมีทางที่จะบรรเทาได้บ้างแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องส่งเสียงร้องถึงการเปลี่ยนแปลงคือตอนนี้การที่เรามีรัฐบาลแบบนี้แค่ประชุมให้รอดแต่ละวันยังไม่ได้เลยครับ เอาจริงๆนะครับตอนนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวองค์ประชุมก็ล่มละนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแต่ศึกภายในรัฐบาลใครจะมีเวลามาสนใจประชาชนนะครับถ้าทุกคนสนใจเรื่องเก้าอี้ตำแหน่งตัวเองเพราะฉะนั้นผมจึงเห็นว่ารัฐบาลตอนนี้แทบจะไม่มีปาก ไม่มีเสียงในสภาเลยไม่มีหูที่จะฟังเรื่องของประชาชนไม่มีใจที่จะรู้สึกร่วมทุกข์ร่วมสุขกับประชาชน
รัดเข็มขัดค่ะ ซึ่งยากมากเลยค่ะก็เห็นใจเพราะว่ามันไม่ใช่สถานการณ์ที่เรามีทางเลือกมากคิดว่าอันนึงที่ อาจจะเริ่มทำได้มากขึ้นเนาะก็คือเรียกร้องการอย่างน้อยในแง่ของการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะที่ยุติธรรมธนาคารแห่งประเทศไทยเองนะคะก็พยายามนะคะเขาก็มีการพยายามประสานกับแบงก์ต่างๆแล้วก็พยายามที่จะออกมาตรการที่ค่อนข้างหลากหลายในการช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งการรวมหนี้การปรับโครงสร้างหนี้คลินิกแก้หนี้ต่างๆเพราะว่าหนี้ที่เกิดขึ้นแล้วหนี้ที่เพิ่มขึ้นในช่วงโควิดเนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นความผิดของลูกหนี้ ใช่ไหมคือมันไม่ใช่เพราะว่าเราเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายมันเป็นเพราะว่าเราขาดรายได้อะ <laughs> ส่วนหนึ่งเราขาดรายได้ก็คือก็เพราะโรคนี้มันทำให้รัฐบาลต้องปิดเมืองต้องแรงต่างเพราะฉะนั้นหนี้ตรงนี้มันเลยเป็นหนี้ที่มันจำเป็นจะต้องได้รับการมองแบบที่ยุติธรรมอะค่ะกับลูกหนี้อะ
ผู้บริโภคเนี่ยควรจะมาช่วยกันผลักดันให้ ทุกคนในสังคมเนี่ยอย่างน้อยมีความมั่นคงขั้นต่ำซึ่งความมั่นคงขั้นต่ำก็คือความมั่นคงพื้นฐานทั้งหลายการศึกษาการสาธารณสุขบำนาญเมื่อเราแก่ซึ่งถ้าผู้บริโภคมาผลักดันในเรื่องเหล่านี้ มันก็ทำให้สังคมเองเนี่ยมีหลักประกันทางสังคมมันจะดีกว่าที่เราใช้เงินกระปิดกระปรอยไปแล้วก็อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดความมั่นคงค่ะ
คือโครงการเฉพาะหน้าทั้งหลายอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ได้คิดว่าไม่ควรทำเลยนะคะเพียงแต่ว่าจริงๆโครงการเหล่านี้มันเหมาะสำหรับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นการรัฐจ่ายครึ่งนึงเราต้องจ่ายครึ่งนึง <laughs> มันเหมือนเป็นโครงการที่ควรจะใช้ในภาวะที่มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบทั่วๆไปไม่ใช่เป็นโครงการที่ถูกคาดหวังเป็นพระเอกในช่วงที่ประชาชนหนี้ท่วม
คืออยากให้แก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนกันมากๆอ่ะ
บางคนแทบจะไม่มีกินเลย เพราะแค่เฉพาะเงินเดือนเขาก็ไม่พอกินแล้ว เพราะของมันแพง ทุกอย่างมันแพงไปหมดเลย
พูดได้เหรอคะ
พูดได้ค่ะพูดได้
ก็อยากให้รัฐบาลแก้สักที เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่ามันไม่ดีขึ้นเลยอะไรแบบเนี้ย
ลาออกครับ
ถ้ารัฐบาลทำได้เนี่ยหนึ่งก็คือต้องอย่าทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยเอาเปรียบประชาชน อย่าทำให้ภาระเกิดขึ้นกับประชาชน อย่างเช่น การต่อสัญญาสัมปทานทั้งหลาย การที่จะทำให้ประชาชนต้องเป็นคนรับภาระปลายทาง
ถ้าไม่มีความสามารถก็ต้องออกไป ต้องอย่าลืมว่าทุกประเทศเจอวิกฤตเหมือนกัน ทุกประเทศก็เจอโควิด ทุกประเทศก็เจอ ASF แต่มันอยู่ที่ leadership มันอยู่ที่ผู้บริหารของประเทศนั้นรับมืออย่างไร คุณจริงใจไหม คุณโปร่งใสไหม คุณมีความรับผิดชอบไหม คุณมีวิสัยทัศน์หรือเปล่า คุณมีเสถียรภาพในการแก้ไขปัญหาระดับโลกหรือเปล่า
ที่หนึ่งก็คือคิดอย่างจริงจังเรื่องการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ แต่คิดว่าปรับโครงสร้างในความหมายนี้คือต้องปรับโดยมี agenda ที่ชัดเจนเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็กระจายความเจริญอันที่สองก็คือว่าเรื่องของการสร้างรายได้ในที่นี้ค่ะมันก็มีตั้งแต่เรื่องของการพิจารณาเรื่องการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทำยังไงที่เราจะมีโปรแกรม Reskill Upskill ที่มันได้มาตรฐานจริง แล้วก็ตอบโจทย์ของคนทำงานโดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อย อันที่3เนี่ยก็คือเรื่องแก้หนี้ <laughs> คิดว่าถ้าแก้หนี้อย่างยั่งยืนไม่ได้เนี่ยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยก็มีประโยชน์เพราะว่าคนก็จมอยู่ในกองหนี้ การแก้ปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยสามารถทำควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างอื่นๆนะเช่นการพยายามสร้างระบบการออมเพื่อวัยเกษียณที่ดีขึ้น สามารถแก้ทำควบคู่ไปกับการแก้ปัญหาประกันสังคมนะทำควบคู่ไปกับการ สร้างโอกาสสร้างรายได้นะคะมันสามารถที่จะโยงกันได้